สวัสดีนะคะก็อยู่ใน part ที่3นะ ก็เรามาอยู่ในเกมรักต้องเลือกนะ แล้วก็ถ่ายอัดกับคลิป part ที่1ที่2เลย <laughs> ก็คือว่าเราจะอัดให้แค่ part ละ10 นาทีแล้วกันนะคะ โอเคนะคะ เฮ้ย สงสาร อันงั้นก็ได้ค่ะ ก็เอาอีตัวนี้เป็นคนแรกแล้วกันเนาะรำคาญ <laughs> ซึ้งมาขนาดนี้แล้วดู ไอเปิดคลิปมาเจอภาพแบบนี้สะเทือนใจมาก อิจฉา ทุย โอเค เอาคนแรกเลยนะ โอเค เซฟ จะได้เลือกถูกแล้วตัวเอง นั้นโดยเขาเข้ามาก่อนแล้วบอกว่ารู้สึกกับเขามากกว่าเพื่อนเช่นกัน หากเขาแปลว่าซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เจอเขาอีก งั้น <laughs> ก็บอกว่าจะเอาแกเอาจะเอาตัวนี้เป็นคนแรกไง เอาแกนี้เลย อี โอเคนะคะ ก็ ฉากจบที่ไหนไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่คนสร้าง ฉากจบโทโมะเฮ้ยโทมะ ไม่ใช่ เมื่อสมัยเด็กสุดเกินที่เอาชนะใจของคนด้วยความน่ารักตรงไหนสดใส แล้วความเป็นเอไม่ทิ้งกันไปไหนไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งจากนี้และ ตลอดไป โอเค มันมีอยู่5ฉากจบ จะเก็บให้หมดค่ะ จะเก็บให้หมด จะเก็บให้หมดก็ต้องเก็บให้หมดสิ จ้ะ ปั๊มมาค่ะ โอเคค่ะ ก็ มาต่อเลยนะคะ เมื่อกี้พักไป <laughs> กินขนมแต่พูดเอาไปเนี่ย ก็ ถ้าเล่นต่อเอ้ย เดี๋ยวนะคะ รู้สึกว่ามันจะมีคำว่าทำไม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  ถามว่าเขาทำไมนี่นะ นี่อันนี้จะได้อ่านต่อไปนะ มันจะได้ <laughs> ดี ฉัน รักเธอนะ ตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ฉันรู้ว่า มันไม่มีหวังเลย ไม่เป็นไรหรอก อย่าโทษ ตัวเองนะ โฮมาพูดแค่นั้นก็ปล่อยมือฉัน และจากไปพร้อมกับสายตาที่ดูผิดหวังเหลือเกิน และฉัน ก็ไม่ได้พบเขาอีกเลย หลายอาทิตย์ ต่อ มา มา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  เจอคำนี้ผิดมา4แล้วนะจ๊ะ อี เขาเพิ่งหายไปไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างติดต่อก็ไม่ได้ติดต่อกลับมา จนฉันเข้าใจแล้วว่าเขาคงไม่อยากเจอฉันอีก ตัวฉันก็ยังไม่ทำงานและกลับบ้านตามเคยไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมๆจะมีก็แค่ชิน เมื่อกลับมาจะต้องเจอหมอนี่มากวนตลอดทั้งหน้าตาย แต่คำพูดอะไรเจ็บแสบสุดๆแต่อยู่ด้วยแล้วกลับรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูกเลย ค่ะก็คนที่สามก็ เคลียร์ไปเลย มีอยู่ห้าเอ็ดเฮ้ยรู้สึกว่า มันเขียนว่าห้าห้าห้าหนุ่มห้าหนุ่มโอเค วันนี้ฉันทำงานเสร็จกลับมาที่บ้านดึก หน่อยโดยที่ไม่ได้บอกชินไว้เพราะตอนนี้หมอนั่นออกจากโรงพยาบาลแล้ว และก็ยังทำงานแล้วอีกด้วย ค่ะ ที่หอขับแห่งหนึ่ง หมอนั่นน่าจะกลับมาก่อน ฉันไขเข้าห้องและเพราะว่ามันไม่ได้ล็อกสงสัยหมอนั่นคงกลับมาก่อนจริงๆวันนี้แต่เอ๊ะรองเท้าใคร เกินมากันเนี่ย ฉันยังเข้าบ้านตัวเอง แล้วมองซ้ายมองขวาไม่เจอใครก็จะได้ยินเสียงเขาจะคนพูดโทรศัพท์เสียงเบานุ่มลึกและ หนุ่มผมขาวสูงโปร่ง ฉันเพ้อ มือมองเขาอยู่นานสองนานเลยทีเดียว ครับเหรอครับ ครับผม ได้สิครับอะผมขอตัวก่อนนะครับ ไว้ผมจะโทรหาใหม่นะสวัสดีครับยิ้ม แฟนมันหรือเปล่าจ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่นะอย่านะ อย่านะ <laughs> อย่าคลิปอย่าตัดนะถ้าตัดนี้ ก็อ่านเองนะคะ ฉันเผลอมองเขานาน จนโดนจับได้เขาว่าโทรศัพท์ก่อนจะได้มาหาฉัน แทน สวัสดีครับคุณคนเป็นเอริจังสินะผมอิกิ อิกิ เป็นเพื่อนที่ทำงานของเจ้าชินนะ วันนี้เราชวนกันมาปาร์ตี้ที่บ้านนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากันนะ ค่ะไม่มีปัญหาหรอกค่ะตามสบายนะคะถ้าเป็นฉันแล้วก็นี่เห็นดีกันแน่บ้านกูไม่ใช่บ้านมึงอี ฉันพูดเพียงแค่นั้นแล้วพอฉันจะเดินก้าวต่อไปหน้ามันกลับมืดขึ้นมาซะงั้น รู้สึกถึงแรงกระแทกของสีข้างกับพื้นห้องแล้วทุกอย่างก็มืดไป เฮ้ยอะ เอริก จัง มันจริง เอลลี่จังฟื้นแล้วเหรอครับเฮ้ยชินเอลลี่จังก็ฟื้นแล้วนะ ฟื้นแล้วเองนะทุกคน ขณะที่ฉันไม่สามารถลืมตาเพื่อปรับโฟกัสได้ก็มีเสียงกึกคลึก โครมโครมดังหลูรอบหูเข้ามา เสียงนี้น่าจะเป็นคุณอิกกี้แน่นอนตัวเธอเสียง โครมครามอย่างหลัง คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากตา ที่ อะไร ตาอะไรเนี่ยตา นอกจากตาที่มี ชินอะไร มีชินแล้วกัน จะพยายามปรับโฟกัสตาและมอง ภาพรอบตัว พอฉันเริ่มมองเห็นภาพโดยรอบก็เห็นคุณอิกกี้ที่นั่งมองด้วยสายตาเป็นห่วงเป็นใยอยู่ข้างๆเตียงว่า หน้าของฉันถึงกับแดง ชิ้นมาเลย พอมองใกล้ๆก็หน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเหรอ อะไร <laughs> ไม่อ่าน แล้วลืม โฮสโฮอะไรโฮ โฮส เป็นไงบ้างครับดูเหมือนคุณจะสลบไปเพราะทำงานหนักนะ เป็นแบบนี้น่าเป็นห่วงนะครับ งั้นเหรอคะขอบคุณนะคะ ตอนนี้เจ้าชินออกไปซื้อยานะครับนอนรอสักพักนะยิ้ม ค่ะ ถ้าไม่รังเกียจผมจะพาคุณไปสูดอากาศหน่อยเอาไหมครับ ผม ถนัดนะ ผมมองหาหลอกตัวเจอคำผิดหลายคำแล้วนะจ๊ะ แต่เราไม่ได้จดจ้ะ อาเซฟ จะเคลียร์คนที่สี่เลยไหมหรือ <laughs> คนที่หนึ่งสองยังไม่ได้เคลียร์นะ ที่จริงต้องแบบ ตามลำดับนะจ๊ะ แต่เราไม่จ้ะ เอาแล้วกัน ค่ะตกลงเลยจ้ะตก ได้ตกลง <laughs> ดีเลยครับงั้นเป็นพรุ่งนี้เลยนะแล้วก็ผมจะมารับนะครับ ค่ะหน้าแดงเล็กเล็ก เช้าวันถัดมาฉันออกมาหน้าบ้านและได้พบกับคุณ อิกกี้ซึ่งสาวๆมาเลยกูจะ ไม่เอาไม่เคลียร์มึงแล้ว ขอจบ part นี้เท่า นี้นะจ๊ะ ขอจบ part นี้เท่านี้นะคะเดี๋ยวเรา part หน้าแล้วกันนะคะบ๊ายบาย โอ้ย สวัสดีนะคะก็อยู่ใน part ที่3นะ ก็เรามาอยู่ในเกมรักต้องเลือกนะ แล้วก็ถ่ายอัดกับคลิป part ที่1ที่2เลย <laughs> ก็คือว่าเราจะอัดให้แค่ part ละ10 นาทีแล้วกันนะคะ โอเคนะคะ เฮ้ย สงสาร อันงั้นก็ได้ค่ะ ก็เอาอีตัวนี้เป็นคนแรกแล้วกันเนาะรำคาญ <laughs> ซึ้งมาขนาดนี้แล้วดู ไอ้เปิดคลิปมาเจอภาพแบบนี้สะเทือนใจมาก อิจฉา ทุย โอเค เอาคนแรกเลยนะ โอเค เซฟ จะได้เลือกถูกแล้วตัวเอง นั้นเดินเขาเข้ามาก่อนแล้วบอกว่ารู้สึกกับเขามากกว่าเพื่อนเช่นกัน หากเขาแปลว่าซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เจอเขาอีก งั้น <laughs> ก็บอกว่าจะเอาแกเอาจะเอาตัวนี้เป็นคนแรกไง เอาแค่นี้เลย อี โอเคนะคะ ก็ ฉากจบที่ไหนไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่คนสร้าง ฉากจบโทโมะเฮ้ยโทมะ ไม่ใช่ เมื่อสมัยเด็กสุดเกินที่เอาชนะใจของคุณด้วยความน่ารักตรงไหนสดใส แล้วความเป็นเอไม่ทิ้งกันไปไหนไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งจากนี้และ ตลอดไป อึกครึก โครมโครมดังหลูว่าหมูเข้ามา เสียงนี้น่าจะเป็นคุณอิกกี้แน่นอนก็ได้เลิกเสียง โฟมครามอย่างหลัง คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากตา ที่ อะไรนะ ตาอะไรเนี่ยตา นอกจากตาที่มี ชินอะไร มีชินแล้วกัน จะพยายามปรับโฟกัสตาและมอง ภาพรอบตัว พอฉันเริ่มมองเห็นภาพโดยรอบ ก็เห็นคุณอิกกี้ที่นั่งมองด้วยสายตาเป็นห่วงเป็นใยอยู่ข้างๆเตียงว่า หน้าของฮันถึงกับแดง ชิ้นมาเลย พอมองใกล้ๆก็หน้าตาดีอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยเหรอ อะไร <laughs> ไม่อ่านแล้วลืม โฮสโฮอะไรโฮโฮส เป็นไงบ้างครับ ดูเหมือนคุณจะสลบไปเพราะทำงานหนักนะ เป็นแบบนี้น่าเป็นห่วงนะครับ งั้นเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เจ้าชินออกไปซื้อยานะครับ นอนรอสักพักนะ ยิ้ม ค่ะ ถ้าไม่รังเกียจผมจะพาคุณไปสูดอากาศหน่อยเอาไหมครับ ผม โอเคมันมีอยู่5ฉากจบ จะเก็บให้หมดค่ะ จะเก็บให้หมด จะเก็บให้หมดก็ต้องเก็บให้หมดสิ จ๊ะ ปะมาค่ะ โอเคค่ะก็ มาต่อเลยนะคะเมื่อกี้พักไป <laughs> กินขนมแต่พูดเอาไปแหละ ก็ ถ้าเล่นต่อเอ้ยเดี๋ยวนะคะ รู้สึกว่ามันจะมีคำว่าทำไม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  ถามว่าเขาทำไมนี่นะ นี่อันนี้จะได้อ่านต่อไปนะ มันจะได้ <laughs> ดีฉัน รักเธอนะตั้งแต่เด็กแล้วแต่ฉันรู้ว่า มันไม่มีหวังเลยไม่เป็นไรหรอกอย่าโทษ ตัวเองนะ
โผล่มาพูดแค่นั้นก็ปล่อยมือฉัน และจากไปพร้อมกับสายตาที่ดูผิดหวังเหลือเกิน และฉัน ก็ไม่ได้พบเขาอีกเลย
หลายอาทิตย์ต่อมา มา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  เจอคำนี้ผิดมา4แล้วนะจ๊ะ นี่
เขาก็หายไปไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างติดต่อก็ไม่ได้ติดต่อกลับมา จนฉันเข้าใจแล้ว ว่าเขาคงไม่อยากเจอฉันอีก ตัวฉันก็ยังไม่ทำงานและกลับบ้านตามเคยไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมๆจะมีก็แค่ชิน เมื่อกลับมาจะต้องเจอหมอนี่มากวนตลอดทั้งหน้าตาย แต่คำพูดอะไรเจ็บแสบสุดๆแต่อยู่ด้วยแล้วกลับรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูกเลย
ค่ะก็คนที่3ก็ เคลียร์ไปเลย มีอยู่5เฮ้ยรู้สึกว่า มันเขียนว่า5 5 5หนุ่ม5หนุ่มโอเค
วันนี้ฉันทำงานเสร็จกลับมาที่บ้านดึก หน่อยโดยที่ไม่ได้บอกฉันไว้เพราะตอนนี้หมอนั่นออกจากโรงพยาบาลแล้ว
และก็ยังทำงานแล้วอีกด้วย ค่ะ
ที่หอขับแห่งหนึ่ง หมอนั่นน่าจะกลับมาก่อน ฉันไขเข้าห้องและเพราะว่ามันไม่ได้ล็อกสงสัยหมอนั่นคงกลับมาก่อนจริงๆวันนี้แต่เอ๊ะรองเท้าใคร เกินมากันเนี่ย ฉันยังเข้าบ้านตัวเอง แล้วมองซ้ายมองขวาไม่เจอใครก็จะได้ยินเสียงเขาจากคนพูดโทรศัพท์เสียงเบานุ่มลึกและ หนุ่มผมขาวสูงโปร่ง ฉันเพ้อ มือมองเขาอยู่นานสองนานเลยทีเดียว
ครับเหรอครับ ครับผม ได้สิครับ อ่ะ ผมขอตัวก่อนนะครับ ไว้ผมจะโทรหาใหม่นะ สวัสดีครับ ยิ้ม แฟนมันหรือเปล่าจ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่นะ อย่านะ อย่านะ <laughs> อย่า คลิปอย่าตัดนะ ถ้าตัดนี้ ก็อ่านเองนะคะ
ฉันเผลอมองเขานาน จนโดนจับได้เขาวางโทรศัพท์ก่อนจะเดินมาหาฉันแทน
สวัสดีครับ คุณคนเป็นเอริจังสินะ ผมอิกิ อิกิ เป็นเพื่อนที่ทำงานของเจ้าชินนะ วันนี้เราชวนกันมาปาร์ตี้ที่บ้านนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่ากันนะ
ค่ะ ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ตามสบายนะคะ
ถ้าเป็นฉันแล้วก็ นี่เห็นดีกันแน่ บ้านกูไม่ใช่บ้านมึง มึง อี
ฉันพูดเพียงแค่นั้น แล้วพอฉันจะเดินก้าวต่อไป หน้ามันกลับมืดขึ้นมาซะงั้น รู้สึกถึงแรงกระแทกของสีข้างกับพื้นห้องแล้วทุกอย่างก็มืดไป
เฮ้ยอะ เอริกจัง
อ่า มึนจริง
อะ เอริจังฟื้นแล้วเหรอครับ เฮ้ย ชิน เอริจังขึ้นฟื้นแล้วนะ ฟื้นแล้วด้วยครับแล้วพูด
ขณะที่ฉันไม่สามารถลืมตาเพื่อปรับโฟกัสได้ก็มีเสียง